สวัสดีค่ะ Neemnatalee นะคะ วันนี้จะมาทำ vlog หนึ่งวันก็คือวันเนี้ยมีภารกิจที่จะต้องไปทำอ่ะเยอะมาก ก็คือเลยอยากมาทำ vlog ให้ทุกคนดูนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมง เดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยว่าอย่างแรกนะคะ เราจะไปทำอะไร อันนี้ก็คือเดินออกจากหมู่บ้านก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะไปทำอะไรกันบ้าง
อันนี้นะคะก็จะเป็นภารกิจแรกของเราก็คือการมาทำผม แต่ว่ามาทำผมร้านหน้าหมู่บ้านนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้นะคะก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะไปทำฟันกัน อันนี้ก็คือทำผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเราจะไปทำฟันกันก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาในคลินิกแล้วก็กำลังเลือกสียางอยู่เนาะ สรุปก็คือเอาสีรุ้งทุกคน ตอนนี้ก็คือทำฟันเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต่อไปเราจะไปทำอะไรกันเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว ก็นั่งรถสองแถวกลับ แล้วก็มากินมาม่าต่อที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือวาร์ปมาบางแสนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือมากินข้าวนะคะที่ร้านติดมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็คือแบบว่าของกินเยอะมากๆ แล้วก็อร่อยทุกๆอย่างเลย นี่ก็คือเอาลงไปย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือน่ากินมากๆเลยอันนี้นะคะก็มา Walking Street บางแสนนะคะ ก็เพิ่งจะเปิดแล้วฝนก็ตกปรอยๆด้วยร้านก็เลยปิดไปค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ก็ยังเดินได้ อันนี้ก็มาซื้อเค้กนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ไปซื้อน้ำแข็งใสด้วย ก็คือได้แต่ของกินแล้วก็ได้แพนเค้กมา อร่อยมากๆ แล้วก็ได้เสื้อผ้ามานิดหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ